คลิปนี้เรามากู้คืนเฟซที่เราได้ลบถาวรไปแล้วนะครับ แต่ต้องกู้คืนภายใน 30 วันหลังจากที่เราลบแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook นะครับ บัญชีแรกนะครับ บัญชีที่ผมลบถาวรไปแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าเขาจะครบกำหนดลบถาวรนะครับ วันที่ 2 มกราปีหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ยังเป็นเดือนธันวาของปีนี้อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนใจที่จะกู้ยังกู้ทันอยู่นะครับ วิธีนี้เป็นการกู้คืนแบบง่ายๆนะครับ เพราะระบบมือถือเขาได้บันทึกรหัสของเราไว้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปใส่รหัสซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะกู้คืนเราสามารถที่คลิกตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้กู้คืน Facebook มาแล้วทำง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ แต่ถ้าของใครไม่มีแอปแบบผมแล้วนะครับ ลืมรหัสไปแล้ว เราก็มีวิธีที่ 2 สำรองไว้นะครับ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ติดไว้ใต้คำอธิบายนี้นะครับ เป็นวิธีที่ยากขึ้นหน่อยนะครับ กรณีที่เราไม่เป็นเหมือนกับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ฝากติดตามช่องผมด้วย ขอบคุณนะครับ